แฟนพันธุ์แท้กระบะสี่ประตูรีบเข้ามาดูนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพสวยมากนะ โดยเฉพาะคนหาเกียร์กระปุกไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะ สภาพสดจริงนะครับ เป็น Hilux Revo โฉมปัจจุบันแล้วนะ หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาเพิ่มด้วยเนี่ยเราให้ดูเลย มีกาดข้างแบบนี้เลยยิ่งดูดูโหดดูดุใหญ่เลย ยางอะไรยังไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะครับ อย่างนี้ที่เราดูนะ แล้วช่วงล่างสดมากนะครับ ดูเลขไมล์ก่อนแล้วกันนะ เลขไมล์เนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโล ปีนึงวิ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นเอง สภาพเนี่ยใหม่กริบเลยนะ warranty ห้างเหลือเต็ม สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมอีกแล้วนะกระบะสี่ประตูเข้ามาเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกนะ วันนี้เนี่ยเป็น Hilux Revo โฉมปัจจุบันแล้วนะ หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่สำคัญไมล์น้อยมากนะ ไมล์ตัวนี้เนี่ยวิ่งแค่ สามหมื่น นะครับ เป็นกระบะที่ตอนนี้เรียกว่าใน Exclusive Motor เราส่วนมากจะเป็นกระบะสี่ประตู auto นะ ตัวนี้ได้กระบะสี่ประตูตัวเกียร์กระปุกเนี่ยเดี๋ยวนี้นะหากระบะสี่ประตูสภาพสวยๆนี่ก็ยากอยู่ แต่ที่นี่เรามีเข้ามาทุกวันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้นี่เป็นตัว สองจุดสี่ PRERUNNER ตัว Mid นะครับ ก็คือตัวกลางและเป็นเกียร์กระปุกด้วย แฟนพันธุ์แท้กระบะสี่ประตูเกียร์กระปุก เข้ามาดูคันนี้ก่อนนะ คันนี้สุดยอดสวยมากนะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยใหม่กริบเลยนะ warranty ห้างเหลือเต็ม ตัวนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็แสดงว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว warranty ห้างยังเหลืออีก สาม ปีเต็มเลยนะครับ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันคันนี้สวยยังไงนะ เอ้า ตัว Mid หน้าตาแน่นอน ไฟหน้าเป็นตัว แอล อี ดี Headlight เลยนะครับ ไฟหน้าใหม่เลยนะ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้นะ สวยงาม ไฟตัดหมอกเช่นกัน มีมาให้ ก็เป็น แอล อี ดี ตัวนี้เป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะ ดูดีเลยนะครับ มีคาดด้วยสีดำนะ Gloss Black แบบนี้นะ ดูหล่อ ที่หล่อมากคือกระจังหน้านะ กระจังหน้าเนี่ยเขาเต็มกระจังเลยนะครับ ใหญ่มากกระจังหน้าใหม่เนี่ย แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเป็นแบบ Matte Black นะ คือตัวนี้เนี่ยจริงๆเขาส่วนมากจะตกแต่งเป็นโทนโครเมียม แต่ตัวนี้เป็นมาจากโรงงานนะ เป็นสีออกแบบ grey แล้วก็ matte black นะครับ ตัดกันนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบ ดูแบบแมนๆหน่อย ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ตัวรถสีเงินแบบนี้นะ มันตัดกันแล้วดูหน้ามันแมนมากนะ ออฟโรด เจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาเพิ่มด้วยเนี่ยเราให้ดูเลย กาบข้างซุ้มสี่ล้อ อันนี้เข้ามากนะ ดูหล่อมากเลยนะครับ อันนี้แต่งมาเพิ่มนะสี่ล้อเลย นี่ของ Mid เขาจะเป็นลายเดียวกับของตัว High ตัวท็อปนะครับ แม็กสิบแปด นิ้ว ลายสวยมาก เป็นแบบ two-tone สีดำตัดกับสีเงินแบบนี้ลายใหม่เลยนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นยางที่ติดมากับรถนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้แท้ๆเลย เพราะรถปี ปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แต่ยางยังอยู่สภาพสมบูรณ์มากนะเพราะรถคันนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะวิ่งแค่ สามหมื่น วิ่งน้อยมากนะครับยังเหลือๆเลยนะครับวิ่งได้อีกยาวๆบันไดข้างตัวนี้ PRERUNNER มีมาให้นะครับเป็นบันไดข้างสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเขาแต่งมาเรียบร้อยนะ เป็นการ์ดกันฝนแบบนี้นะครับอันนี้มีนะครับก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะ ด้านหลังแน่นอนตัวนี้ติดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ PRERUNNER นะตัวนี้ยกสูงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน liner มีมาให้เรียบร้อยนะสวย เป็นโตโยต้า liner ด้วยนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ฝาท้ายกระบะนะครับแน่นอนตัวนี้มีมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับมือเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ตัว Mid เป็นขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะ ไฟเบรกตรงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงไฟท้ายเนี่ยสวยขึ้นนะเพราะว่าไฟท้ายเนี่ยเขาปรับเป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับตรงนี้ไฟเบรกของไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี แต่ไฟถอยกับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดอยู่นะแต่ก็ดูสวยงามกลางคืนเปิดมาสวยเลยนะครับ เรามาดู liner กันนะแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านในกันนะครับ นี่ liner สวยมากนะสภาพสมบูรณ์มากเลยนะครับเป็นตัว Toyota Liner มาพร้อมนะแล้วก็ ตัวนี้นะครับนี่เรามาดูโครงสร้างด้านในกันฝาท้ายเดิมแน่นอนนะครับเนี่ย sealer เดิมอยู่หมดครบนะครับแล้วก็ตัว นี่ จุดสปอตต่างๆเดิมหมดนะครับรถสวยจริงนะโครงสร้างดีมากนะครับ ก็อันนี้ถือว่ารถสมบูรณ์มากนะ แต่สมบูรณ์หรือเปล่าจริงหรือเปล่าต้องดูด้านล่างรถกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ ด้านล่างนะครับนี่ ยางอะไรยังไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะครับอย่างนี้ที่เราดูนะแล้วช่วงล่างสดมากนะครับ วิ่ง สามหมื่น ก็ต้องบอกเลยนะรถประมาณ สอง ปี ปีกว่าๆสองปีอะต้องปีว่าสองปีแล้วนะรถสองปีเนี่ยก็ถือว่าสภาพแบบนี้สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ สามหมื่น เนี่ยเรียกว่าวิ่งน้อยมากๆเลยแหละวิ่งใช้รถใช้งานในเมืองอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะเป็นไงมั่ง อ่าด้านในนะครับตัวนี้ตัว Mid เนี่ยด้านในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าจากโรงงานสภาพสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ยไม่มีรอยยับไม่มีอะไรเลยนะฮะ เนี่ยผ้าจากโรงงานเดิมๆและกลิ่นเนี่ยกลิ่นผ้าเนี่ย สะอาดมากนะครับเหมือนยังกลิ่นกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปดูแล้วกันนะครับข้างในเอาละ นะเอาละเบาะผ้าดีนะครับแล้วตัวนี้เป็นแบบแมนนวลนะ คือต้องเป็นตัวไฮเท่านั้นแหละถึงเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังนะตัวนี้ตัว Mid เดิมๆจากโรงงานก็เป็นเบาะผ้าแบบนี้คอนโซลด้านในสวยนะครับคอนโซลด้านในนี่ก็สไตล์ Revo ด้านบนเป็นพลาสติกฉีดขึ้นรูปนะครับ แต่ว่าพลาสติกเขาใช้คุณภาพค่อนข้างดีนะแล้วก็เขามี insert ด้วยนี่ เป็นพลาสติกพ่นด้วยสีเงินแบบนี้นะครับก็ดูลงตัวสวยงามนะครับ แล้วก็แน่นอนตามสไตล์ Revo นะลิ้นชักด้านหน้า เขามีให้สองชั้นแบบนี้นะครับด้านบนเนี่ยมีช่องแอร์ให้ด้วยนะอันนี้สวยสวยมากนะครับ ส่วนท่านี้ผมสตาร์ทมาแล้วเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนแล้วกันนะเลขไมล์เนี่ย สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโล น้อยนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน ก็ที่เมื่อกี้บอกละรถประมาณ สอง ปีนะรถ สอง ปีเศษๆแล้วด้วยนะ เท่ากับปีนึงวิ่งอยู่ประมาณหมื่นกว่าโลแค่นั้นเอง น้อยมาก อันนี้ใครหารถสภาพกริปเนี่ยมาดูได้เลยเนี่ยเบาะพวงมาลัยเนี่ยเป็นหลักฐานได้ดีเลยนะครับ ว่าสภาพรถเนี่ยสมบูรณ์จริงนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ ตัวนี้ก็จะมีจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ ของตัว Mid ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีจอให้เป็นจอรุ่นใหม่แบบนี้นะครับ ตัว Entry จะไม่มีจอให้ไม่มีกล้องหลังให้ แต่ Mid จะมีมาให้นะครับ เป็นจอแบบนี้นะครับ ซึ่งใช้ถึงตัว High ด้วยจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมให้ดูกล้องถอยก่อนแล้วกันนะครับ นี่กล้องถอยนี่นะชัดเลยนะ ใหญ่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วย อันนี้ดีนะครับ ส่วนเมนูต่างๆ ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใช้ได้เต็มไปหมดเป็นรูปแบบแอปนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เล่นได้นะ แต่เล่น ซี ดี ไม่ได้แล้ว ตัวนี้ไม่มีช่องเสียบ ซี ดี แล้วนะครับ เพราะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ แต่ก็เชื่อมต่อพวกอย่างที่ผมบอกนะ มีพวก Bluetooth นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อพวกเอ่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Smart Device Link นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้เลย ตัวนี้ก็สามารถดู Google Map ได้เลยนะ เชื่อมต่อ Google Map เชื่อมต่อระบบ Entertainment พวกแอปต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือท่านได้เลย อันนี้ใช้งานได้ดีสะดวกมากเลยนะครับ อันนี้เฉพาะรุ่น Mid ขึ้นไปยังมีให้นะ แล้วก็ตัวด้านล่างลงมาจะเป็นตัวปรับแอร์นะครับ ปรับแอร์เนี่ยก็เป็นแบบ manual นะ ตัว Mid ยังเป็น manual ให้อยู่ แต่แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นสบาย นี่อากาศร้อนๆยังเย็นสบายอยู่เลยนะครับ ด้านล่างลงมา นี่ เอกลักษณ์ของ Revo จะเป็น power outlet นะฮะสองตำแหน่งให้แบบนี้นะครับ อันนี้มีมาให้ สอง อันเลยนะครับ แล้วก็นี่ช่องเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีมาให้เรียบร้อยนะ อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ รวมถึงมี traction control ให้ด้วย ตัวนี้มี traction control เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เกียร์ตัวนี้นี่เมื่อกี้ที่ผมบอกแฟนพันธุ์แท้เกียร์กระปุกมาดูคันนี้เลย คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับ manual หก speed นะครับ อันนี้ shift ดีเลยนะเนี่ย shift ง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย มี หก speed ให้เลือกนะ อันนี้ผมว่าดีมาก เกียร์ shift ดีเลยนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เขาก็มีมาให้ สอง โหมดนะครับ Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อย ที่วางแก้วน้ำเนี่ยของตัว Mid เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ มีที่วางแก้วน้ำอันนี้จะตินิดนึงคือมันตื้นไปหน่อยนะ อยู่หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็อีก สองตำแหน่งเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้จริงนะ อยู่ที่ข้างคนขับ แล้วก็ด้านข้างคนนั่ง อันเนี้ยที่นั่งด้านหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนเลยมีที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมด สามตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็เบรกมือ handbrake ยังเป็นเบรกเบรกมือแบบ manual นะ แล้วก็มีที่เท้าแขนให้ ตัวนี้ก็หุ้มด้วยผ้าเหมือนลายเดียวกันกับเบาะนะครับ มีช่องเก็บของขนาดกำลังดีให้ด้วยนะ อันนี้ดี ส่วนพวงมาลัยตัวนี้นะครับ Revo Minor Change ตัวนี้พวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัย สาม ก้านนะครับ คงเอกลักษณ์เดิมนะครับ แล้วก็เป็น multifunction มีให้ถึง สอง ด้านเลยนะครับ มิดตัวกลางตัวเดิมตัว E ไม่มีให้นะ มีด้านเดียว แต่ตัวนี้มีมาให้ สอง ด้านเรียบร้อยนะครับ ก็ด้านซ้ายนี่ใช้ควบคุมจอวิทยุด้านนี้นะ พร้อม voice control วางสายรับสายโทรศัพท์ ส่วนด้านขวาเนี่ยแน่นอนมีจอ multi function display ขนาดใหญ่เลยนะ เหมือนรุ่น G ตัวเก่าเลยนะ มีมาให้เลยอย่างใหญ่เลยนะครับ แล้วก็สามารถดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เอ่อแล้วก็ระยะทางคงเหลือนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับเนี่ยดูได้หมดจากข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมีตัววัดลมยางให้ด้วยนะ ตัวนี้จัดมาค่อนข้างเต็มเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ครบถ้วนนะครับ พื้นที่นั่งด้านหน้าเนี่ยถือว่าโอเคนะ นั่งสบายที่สุดก็คือ Revo แล้วล่ะนะ ผมว่าก็เบาะเนี่ยเขาดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่าว่าสบายเหมือนด้านหน้าไหมนะครับ นี่พื้นที่ด้านหลังนะครับ อันนี้มีมือจับขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ภายในก็ยังคงเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ใช้เบาะผ้าเหมือนกันนะ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ต้องบอกเลยสภาพสมบูรณ์จริงนะครับ ตัวพูดถึงจุดด้อยก่อนดีกว่า จุดด้อยน่าจะเป็นเรื่องเดียวนะครับ ตัวมิดเนี่ยยังไม่มีอะไรมาให้อยู่ตรงคอนโซลกลางเลยแม้แต่นิดเดียวนะ จริงๆเนี่ย minor change มาแล้วน่าจะมีพวกช่องเสียบ ยู เอส บี อะไรให้ได้นะ อันนี้ไม่ไม่ไม่มีมาให้ หรือช่องแอร์ก็ไม่มีมาให้ แต่แอร์เนี่ยบอกก่อนนะครับว่าเย็นสบายไม่มีปัญหานะเนี่ยผมนั่งหลังก็ยังเย็นอยู่นะครับ แล้วก็จุดอื่นเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเขามีฮุกมาให้สองตำแหน่งแน่นอน กระเป๋าด้านหน้านี่มีมาให้นะใส่ของได้นะครับ เอ่อเดินทางไกลแน่นอนก็ต้องมีที่เท้าแขนให้ อันนี้มีช่องวางแก้วน้ำไซส์กำลังดีให้เลยนะ นั่งสบายแล้วก็เท้าแขนวางแขนวางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับตำแหน่งการนั่งเนี่ยผมว่าดีที่สุดแล้วนะเนี่ยนั่งได้สบายมากนะครับ แล้วก็ขาสามารถยืดเข้าไปได้ด้วยนะ Revo เนี่ยดีสุดละในตำแหน่งการนั่งของรถกระบะสี่ประตูทุกรุ่นครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการพับเบาะให้นะครับ ว่าตัวนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ Revo มีมาให้ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น Entry มีมาให้หมด ตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับ มีตัวพับเบาะให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีฮุกเกี่ยวกับตัวคล้องไว้ที่ตรงคอเบาะนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็สามารถเนี่ยติดกระดุมไว้แค่นี้เองก็อันนี้ใช้ในการเก็บของเพิ่มเติมได้ด้วย อันนี้เป็นจุดดีนะครับของกระบะสี่ประตู เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ รหัส สอง จี ดี นะ ยอดนิยมนะครับ ก็ใช้ใน Revo รุ่นพื้นฐานทุกรุ่นแหละนะครับกำลังม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า แล้วก็อยู่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ นิวตันนะ ก็ถือว่าโอเค เป็นเครื่องยนต์ที่ดีประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็วิ่งดีมากนะครับ อันนี้บวกกับเกียร์ manual นะครับแบบ หก speed นะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีวิ่งทางไกลไม่ต้องกังวลนะ หก speed ตัวนี้เนี่ย โอ้โห เกียร์ หก ได้วิ่งลากยาวๆได้เลย สบายๆนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเพราะมีตั้ง หก speed เลยนะครับ มาดูโครงสร้างรถ น่าจะบอกว่าโคตรสวยนะคันนี้สวยจริงนะน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะแล้วก็ฝาเดิมแน่นอนเนี่ยซีลยังนิ่มอยู่เลยนะครับเนี่ยผมจิกไปนี่เป็นรอยเลยนะนั่นนี่ซีลยังนิ่มอยู่เลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์มีครบนะอันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากคานเคิร์นเดิมนะครับหมดเลยนะครับแล้วก็ plate ตัวนี้เนี่ยเป็น plate เดือน November นะปลายปี สองพันยี่สิบ นะ November ยี่สิบ ก็คือเขาถึงจะจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ยอดจัดล้นๆนะตัวนี้นะจะบอกก่อนเลยนะครับจัดแบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะที่นี่ของเรานะครับ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน ราคาคุ้มค่าครับคันนี้เนี่ยออกห้างนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะ ก็เรียกว่าเกือบเกือบ เก้าแสน บาทนะครับคันนี้นะสำหรับตัวมิดตัวนี้นะครับวันนี้ ผ่านไปแล้วสองปีเศษๆราคาเหลือเท่านี้ครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอาละคุ้มไหมล่ะคุ้มแน่นอนครับ save ไปแล้วแสนห้านะตัวนี้แสนห้าแน่ๆ save ไปแล้วนะครับ รถสองปีเศษ save ไปแสนห้าผมว่าโอเคมากเลยนะแล้วก็สภาพแบบนี้อย่างที่ผมเรียนไว้ตอนต้นนะสภาพสวยเจ้าของมือเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ warranty ห้างเหลือให้อยู่นะครับตัวนี้วิ่งแค่ สามหมื่น warranty ห้างเนี่ยเหลืออีกสามปีกับอีกเอ่อตีไปอยู่อีกประมาณ แสนสองหมื่นโลเลยนะยังเหลือยาวๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าใช้ยาวๆได้เลยไม่ต้องกังวลนะ warranty ห้างมีเหลืออยู่นะครับแล้วก็สภาพสวยมากยางเยิงอุปกรณ์ต่างๆครบถ้วนแล้วก็มีแต่งอะไรมาให้เรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะครับแฟนพันธุ์แท้กระบะสี่ประตูรีบเข้ามาดูนะครับคันนี้เนี่ยสภาพสวยมากนะโดยเฉพาะคนหาเกียร์กระปุกไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะสภาพสดจริงนะครับก็รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะติดต่อฝ่ายขายแบบด่วนๆนี่ช่องทางด้านล่างนะครับเบอร์ติดต่อพร้อม คิว อาร์ Code ให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากติดตามรถสวยๆนะครับที่เข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ